จะเอาข้าวเยอะไหม
เอาเอาหน่อยเอาไม่เยอะเอาหน่อยเดียวไม่ค่อยหิว
เอา เอาเยอะๆเหรอ
กินยาน้ำขาวมาแล้ว
โอ้เอาเอาเอา อืม ต้มกะทิไส้บัวก็ปูนาดอง ผัดวุ้นเส้น อร่อยไหมยาย
หืม
สดน้ำอย่างเนี้ย
อืม
เนี่ยเนื้อปลาทูกินด้วยยาย อร่อยไหม
กินไปแล้วปะถู
กินไปแล้วเหรอ อร่อยดีไหมแล้วเนี่ย อือหือ ต้มกะทิไส้บัวมีปูดองด้วยนะทุกคนต้มก็ปูดอง ผัดวุ้นเส้นนี่ตรงนี้ก็มีผักดิบอีกเป็นกอง จะถั่วพูดิบไปแล้ว
กินไม่ได้แล้ว
นี่แจ่วบองผัดหมู อร่อยอร่อยกันทุกวันทุกคน อร่อยไหมยาย
อร่อย
อืม อร่อยเหรอ กินตุยตุยเลย อืม เอาผัดวุ้นเส้นหน่อยเนาะ ยายไม่ค่อยกินกลับเลย ต้องคอยตักให้หน่อย รดน้ำชื่นใจเหรอนั่นนะ อืมผัดหน่อย อืม อืม อ้าวยายลืมมะม่วงสุก <laughs> เอาไหม
ไม่เอา
ปอกไว้แล้วในตู้เย็นนะ เอาหน่อยไหม
จานไม่แล้ว
เออ
เอาสักชิ้นก็เอา
มะม่วงสุกมะม่วงสุก ผ่าไม่น้อยนั่นเหรอ อืมไม่ขาด นั่นเชียว มะม่วงสุกมั่ง เออ แต่มะม่วงสุกก็กินเยอะก็ไม่ดีนะทุกคน กรดแก๊สมันจะเยอะในกระเพาะเนาะ กินจะพอสมควรชิ้นสองชิ้นใช่ไหมยาย จะหมดกระมังแล้ว อ้ำ สดน้ำ สดน้ำ อ้ำ นั่นเจียว กินชิ้นไส้บัวนึง อืมอืม ยาย ไหน ไส้บัวใส่ช้อนให้ ปึ๊บ โอเค นี่ กระดาษกระดาษนั้น อืม อืมกินข้าวเยอะเนี่ยเนี่ย กินข้าวเยอะเนี่ย คดข้าวให้เยอะเนี่ย เก่งเนี่ย กินเยอะๆก็ได้โตไวๆยาย โตไวๆจะมาช่วยกันทำงานทำการ เนาะ ใช่ไหม กินเยอะๆโตไวๆด้วยช่วยกันทำงานเนาะ จะให้ไปโรงเรียนนะเนี่ยปีหน้า <laughs> ไปไหม
อืม
จะให้ไปโรงเรียนแล้วปีหน้าเนี่ยโตแล้วอะ <laughs> อืม เออเรียบร้อย
เออ สวยจริงนะกิ่งทอง
เอาละ อืม
น้องเป็นคู่ครองน้องเป็นเศรษฐี พี่ไม่อิจฉาน้องว่าไม่ดีสมแล้วคนดี พี่นอนกอดนาง ไม่อ้างว้างรักนางตลอดกาล
นั่นเชียว อิ่มแล้วร้องเพลงได้ใช่ไหม แต่ตอนกำลังกินห้ามร้อง เขาห้ามเหรอ เขาบอกว่าไงอะ
อิ่มแล้วอิ่มข้าวแล้วต้องร้องเพลงถวาย
เหรอ อ๋อ
สวยจริงนะกิ่งทองสมแล้วคู่ครองน้องเป็นเศรษฐี
อืม
พี่ไม่รำใจน้องว่าไม่ดีสมแล้วคนดี พี่นอนกอดนางพี่จะอ้างว้างรักนางตลอดไป
นั่นเจีย <chuckles> เออ เอารับพร
อืมขอ
หรือจะจ่ายเงิน
ขอให้ลูกหลาน
จะให้พรหรือจะจ่ายเงิน ถ้าขี้เกียจให้พร
ให้พรเงินไม่มี
ถ้าขี้ ไม่ใช่ถ้าขี้เกียจให้พรก็จ่ายเป็นเงินได้
เอาให้พร
อ่า
เอาให้พรให้ลูกหลานอยู่ดีกินดีอยู่เย็นเป็นสุข ทั้งลูกหญิงลูกชายหลานหญิงหลานชาย ให้อยู่ดีกินดีอยู่เย็นเป็นสุข ให้ทำมาค้าขึ้น ให้รุ่งเรือง ให้ร่ำรวย ให้ถูกหวยรางวัล ให้อายุยืนยาวเก้าร้อยปี
สาธุอืม